สวยสวยสวย
เอ
สวย
อ
เยอะเลย
นี่อย่างนี้สวยๆค่ะ
สวยสวย
เนี่ยพี่หมวยเก็บรูปนี้ไปเลยหนูเชื่อพี่หมวยยังไม่มีชุดเวอร์ชันนี้แน่
อ่ะพี่บัวยิ้มสวยๆนะคะหนูกดทับเรื่อยๆ
หนูเห็นพี่ใส่แต่กางเกงอะขายของแล้วตั้งแต่เล็กกับสาว
ตายแล้วนี่นี่คนนี้ค่ะพูดได้ถูกใจจริงๆเลยน้องนุชวันนี้น้องนุชก็สวยใช่ย่อยนะ
ก่อนแล้วสาวให้ แน่นอนค่ะคนมันสวยค่ะ
<laughs> ไม่มีปฏิเสธนะ ไม่มีปฏิเสธ
ถล่มตัวเองจังเลย
จริงเลย สรุปแล้วนะที่ยืนนิ่งนี่คืออิ่มกันแล้วหรือไงคะ
อิ่มแล้ว
อิ่มได้ยังไงคะยังอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ ฮะ ยังไงกันดีคะ
ครูแล้วทอดมันอร่อยไม่เหลือมั้งเลยเหรอ
ทอดมันน่ะเขาบอกว่าทอดไปแค่แค่ถุงเดียวอีกถุงนึงไม่มีคนทอดอ่ะ
ใครทอด ใครทอด
น้องหมูไงแล้วก็ไม่เข้าใจอาหารมาทางนี้น้องหมูอ่ะทำไมทอดถุงเดียวทำไมไม่ทอดอร่อยจริงนะร้านเนี้ยแล้วก็เข้าใจใช่ไหมว่าทำไมต้องทอดมัน
ครูโทรไปเรียกให้มันทอดดิ
ฮะ ฮะป่ะนุชเราไม่ต้องเรียกหมูหรอกเราเข้าครัวกันเลย ยังเหลืออีกถุงหนึ่ง
เออตั้งน้ำมันทอดไหมพี่เน่งกินทอดมันดีกว่าแล้ว
อ่ะเอาโอเคโอเคโอเคมา
ฮะ เดี๋ยวทอดให้
แม่แม่นี่พี่ติ๋มพี่ติ๋ม
นี่พี่เน่งทอดให้เอ ง
พี่ติ๋มบอกกูเดินถึงนราธิวาสอยู่เชียงใหม่นราธิวาสแล้วไม่ใช่ไปกรุงเทพเชียงใหม่
ทอดมันดีกว่ามีแต่อาหารเลี่ยนๆอาหารคาวไม่มีแล้ว
จะโอ๊ตตายแล้ว โอ๊ยตายตายเดี๋ยวกันอ๋อเอาลาบด้วยไหม
ฮะ
ลาบ
ไม่ต้องอะทอดมาพอแล้วไป
ไม่พี่เหน่ง
เดี๋ยวก่อน
ยา
จะบอกว่า
เดี๋ยวสีตก
ทีทีวันนั้นนะคะบอกครูแก้วไม่พลาดแน่นอนทอดมัน
กูก็เก็บไว้ดิบดีเลย
ก็ไม่พลาดก็ต้องกินไงคะ
ไม่แกะ ไม่แกะ
ที่พลาดที่พูดนี่คือคือว่าเบื่อหรือว่าคือ
ไม่ได้
ต้องลองอยากกินค่ะ
คืออยากกินอ๋อแล้วใครบอกว่าอร่อยอ่ะ
แล้ว
ไว้นานนะกดจะนั่นนะใช่
อร่อยอยู่
จริงเนาะ
ฉีกด้วย
เรื่องของเรื่องอะ
อืม อยากขอเรามั่ง
เพิ่งจะมาแกะตอนก่อนนะเนี่ยก่อนที่จะใส่มาเนี่ยหกโมงเพิ่งแกะตอน
<laughs> เมื่อกี้หันทาง
ห้าโมง
แต่ว่ายังไม่ได้ซักเลย
นู้นหันทางนี้มั่งไม่รู้จะเห็นเราป่ะเนี่ย
สี่ห้า ไม่ซักอะไรก็ใครบอกว่าสีตกก็เลยไม่น่า
หันไปก่อน บรรยากาศรอบ
นี่อันนี้ไม่ตก
ไอ้บอกว่าถุงตก
ไม่เราก็ไม่รู้
พี่ก็ไม่ได้ซักอัน